แม่ครัวเราก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะครับ กำลังตักข้าวนะครับ กำลังตักข้าวนะครับ นี่ก็มีเมนูนะครับผม เป็นยำหมึก ยำกุ้งนะครับ นี่ก็หมึกลวกนะครับ สวัสดี FC ครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามีอาหารเย็น เป็นอาหารทะเลอีกแล้วนะครับผม เพราะว่าทีมงานเราชอบอาหารทะเลครับ เป็นหมึกกับกุ้งนะครับ เพราะว่าทีมงานเราชอบอาหารทะเลครับ วันนี้ไม่รู้ว่าเมนูอะไรบ้างครับ มาแบบนี้สไตล์นี้ก็น่าจะเป็นลวกนะครับผม ลวกจิ้มกับน้ำพริกแล้วก็ยำบ่ นี่จะมีเมนูยำนะครับ ยำทะเลนะครับ ยำกุ้ง ยำปลาหมึกนะครับ ล้างอย่างดีเลยนะครับผม แม่ครัวของเรา ล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำโซดาอย่างดีเลยนะครับ เพื่อจะให้หมึกให้กุ้งเนื้อนุ่มนะครับ เนื้อนุ่มเนื้อสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเราไปรอชมนะครับว่าหน้าตาออกมาจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนทำความสะอาดนะครับผม เดี๋ยวเราไปรอชมตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้แม่ครัวเราก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะครับ กำลังตักข้าวนะครับ กำลังตักข้าวนะครับ นี่ก็มีเมนูนะครับผม เป็นยำหมึก ยำกุ้งนะครับ นี่ก็หมึกลวกนะครับ น้ำพริกครับผม ทีมงานเราชอบเมนูอาหารทะเลนะครับ โดยเฉพาะพี่ควาญบุญชูของเรานะครับ ชอบอาหารทะเลนะครับ ตอนนี้กำลังล้างถั่วฝักยาวนะครับ ผักสลัดนี้ก็ตกแต่งสวยงามนะครับ ไม่ค่อยมีคนกินเป็นนะครับ
ทำไมคนตกด้วยครับเด้อ
ถั่วฝักยาวนี้กินได้ครับ แต่สลัดนี้ก็ให้ควาญบุญชูก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าควาญบุญชูพี่แกชอบกินผักนะครับ ถ้าเป็นยำแบบนี้ผมขอโทษนะครับ ผมจะกินเฉพาะเนื้อนะครับ จะกินเฉพาะหมึกเฉพาะกุ้งครับผม ผักหอมผักชีนี้ก็ให้แม่ครัวรับประทานไปนะครับ
กินข้าวนำกันนะครับเด้อ
ครับ ไหนอีกคนหนึ่งนะ คุณบุญชู
ตากินข้าวตา
ยังเหลือคุณพ่อนะครับ คุณพ่อยังไม่ลงมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณเจ้าภาพวันนี้นะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับ ที่ส่งคะแนน ช่วยค่าอาหารควาญนะครับ ผมช่วยเหลือชาวช้างของเรามาโดยตลอดนะครับ เป็นเมนูอาหารที่นานๆที่เราจะได้กินนะครับ ผม เพราะว่าเมนูแบบนี้ถ้าไม่ได้เข้าตัวเมืองหรือเจอที่ตลาดใหญ่ๆจะไม่ค่อยมีนะครับ นานๆครั้งนะครับ ผมทุกวันก็จะกินปลานิลกินไก่กินอะไรไปประมาณนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาทูเนาะ ควาญบุญชู
ใช่ครับ
ส่วนมากก็จะกินอาหารหลักก็จะเป็นปลาทู น้ำพริกปลาทู ปลานิลก็จะได้กินบ่อยนะครับผม แต่ว่าเป็นอาหารทะเลนี้ก็นานๆจะได้กินครั้งนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ส่งกำลังใจ แล้วก็ส่งกำลังใจให้ช่องพัง คำหมื่นเสมอมานะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้ข้อคิด คอมเมนต์ให้คำแนะนำนะครับผม สิ่งไหนไม่ดีก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะปรับปรุงและแก้ไขทำให้ดีขึ้นนะครับผม ตอนนี้ทีมงานกำลังรับประทานอย่างอร่อยครับ ไม่มีเสียงพูดเสียงคุยเลยนะครับ อย่างเช่นควาญบุญชูครับ เป็นยังไงครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ FC ครับที่เพิ่นมีอุปการะที่ได้ของกินแลงนี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับ ให้อวยพรครับอวยพรให้ FC นะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าจน ให้สุขภาพแข็งแรงครับลำลำรวยๆให้เงินแสนเข้าบ้านให้เงินล้านเข้าเฮียน โชคลาภมากมายค้าขายก้าวหน้า เงินทองไหลมาสุขภาพอุดมสมบูรณ์นะครับเด้อสุดท้ายนี้บ่มีหยังมากมายครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับแซ่บแซ่บ
มันนี่ก็ดึกเนี่ยเนาะ กว่าจะล้างเสร็จทำความสะอาดเสร็จก็จะดึกหน่อยครับ นี่ก็จะปาเข้าไป 3 ทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ กินดึกๆแล้วครับ ผมจะได้กินได้เยอะๆครับ เพราะว่าเราหิวครับ ตอนหัวค่ำนี้ก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ครับ
แซ่บบ่ทิศ
ครับ
มีหลาย
กำลังเริ่มครับกำลังเริ่มครับ
แต่ไปกินหลายเนาะ
กินหมดหรือเปล่าครับควาญบุญชู
น่าจะ
น่าจะอะไรครับ
น่าจะหมด
น่าจะหมด
กล้ากินบ่ล่ะ
กินให้หมดเด้อ แกะกุ้งไว้แหน่เด้อจักตัว บอกแม่ครัวครับผม บอกแม่ครัวแกะกุ้งไว้ให้กินนะครับ เพราะว่าไม่ชอบแกะนะครับ
ชอบแกะต้องกิน
FC ทุกท่านนะครับผม รับประทานรอบดึกนะครับผม รับประทานอาหารมื้อเย็นด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ส่งมอบมาให้ช่องพัง คำหมื่นนะครับผม ขอบคุณเจ้าภาพวันนี้ด้วยนะครับ ขอให้ร่ำรวยๆ ทุกท่านทุกคนนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ